Longrach ก่อนจะไปดูคลิปกัน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับผมว่าในปีนี้มีพระเอกนางเอกของช่อง7ที่หมดสัญญาหรือย้ายสังกัดออกจากช่อง7กันหลายคนเลยนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาไปอัปเดตว่ามีพระเอกนางเอกคนไหนของช่อง7บ้างที่ยังมีสัญญาและ จะหมดสัญญาในปีนี้และปีหน้านะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ พระเอกนางเอกของช่อง7ที่จะหมดสัญญาในปี 2563 และ 2564 คนแรกเลยนะฮะคือหนุ่มไมค์ภัทรเดชนะฮะ เรียกว่าเป็นพระเอกอันดับต้นๆของช่อง7กันเลยนะครับสำหรับหนุ่มไมค์ และเป็นที่คาดเดาใจได้ยากมากสำหรับคนคนนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าหนุ่มไมค์จะออกจากช่อง7ซึ่งจะตามสาวปุ๊กลุกเพื่อนคนสนิทไปนะครับ เป็นที่น่าจับตามองของใครหลายๆคนเลยนะครับสำหรับหนุ่มไมค์ ว่าเจ้าตัวจะต่อสัญญาหรือจะไม่ต่อสัญญากับทางช่อง7นะฮะ และตอนนี้มีผลงานที่รอเปิดกล้องอยู่นะครับ ก็คือเรื่องคู่แค้นแสนรัก คู่กับสาวมุกดานะครับผม คนที่สองหนุ่มหลุยเฮสดาซันนะฮะ พระเอกละครบู๊เป็นส่วนใหญ่ของช่อง7นะฮะ จะมีสัญญากับช่อง7จนถึงปลายปีนี้นะครับผม และหนุ่มหลุยก็อาจจะต่อสัญญานะครับ พอดูทรงแล้วหนุ่มหลุยรักช่อง7มากนะครับผม ยังไงก็รอดูต่อไปนะฮะ และตอนนี้หนุ่มหลุยมีละครอยู่2เรื่องนะฮะ หนึ่งก็คือเรื่องทะเลเดือด ประกบคู่กับสาวทับทิมอัญญาลินนะฮะ และเรื่องที่2ก็คือเรื่องสิงห์สั่งป่านะครับ ประกบคู่กับสาวพิงค์พลอยนะครับผม คนที่3สาวฮาน่าลีวิสนะครับ สาวฮาน่าลีวิสเนี่ยจะมีสัญญากับช่อง7จนถึงปลายปีนี้นะฮะ และไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเธอจะต่อสัญญาหรือเปล่านะครับผม ส่วนใหญ่แล้วสาวฮาน่าเนี่ยจะได้รับบท นางเอกบ้างและนางรองบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ของเธอล้วนแล้วแต่เป็นบทเด่นๆทั้งนั้นนะครับผม และตอนนี้สาวฮาน่ามีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะฮะ ก็คือเรื่องทางเสือผ่านครับผม ประกบคู่กับคู่จิ้นหนุ่มออฟชนะพลครับ และคนต่อไปก็คือสาวแซมมี่คอเวลนะฮะ สาวแซมมี่เนี่ยจะมีสัญญากับช่อง7จนถึงปีหน้านะฮะ ก็คือจะหมดสัญญากับช่อง7ในปลายปี 2564 นะฮะผม สาวแซมมี่เนี่ยอยู่กับช่อง7มา10กว่าปีแล้วนะครับ ในช่วงหลังๆมาเนี่ยเธอได้รับบทนางเอกทุกเรื่องนะฮะ และขึ้นแท่นเป็นนางเอกตัวท็อปของช่อง7ไปเลยละครับ และตอนนี้สาวแซมมี่ก็มีละครอยู่2เรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ก็คือเรื่อง เพลิงปริศนาประกบคู่กับหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นะครับ และอีกเรื่องก็คือทะเลลวงนะครับ ประกบคู่กับหนุ่มมิกทองระยาครับผม มาต่อกันที่พระเอกหนุ่มดาวรุ่งหนุ่มแชปวรากรนะครับ หนุ่มแชปเนี่ยจะมีสัญญากับทางช่อง7จนถึงปลายปีหน้านะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าหนุ่มแชปน่าจะต่อสัญญาแน่นอนนะฮะ เพราะ มีละครต่อเนื่องมาตลอดเลยนะครับสำหรับหนุ่มแชปเนี่ย แต่ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่ได้เป็นพระเอกละครเย็นนะครับ และหลายๆคนนะครับก็เชียร์ให้ได้ขึ้นเป็นพระเอกนำเดี่ยวหลังข่าวของช่อง7กันด้วยนะครับ และตอนนี้หนุ่มแชปก็มีละครอยู่4เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องพ่อม่ายเลขท้าย2ตัวกำลังออนแอร์อยู่นะครับ ประกบคู่กับสาวแจมมี่ปานิชาดานะครับ เรื่องที่2กำนันหญิงประกบคู่กับสาวแพรวเชอมาวี เรื่องที่3ก็คือเรื่องเงาบุญนะฮะ เรื่องนี้รับบทเป็นพระเอกรองหลังข่าวนะครับ ประกบคู่กับสาวมิ้นท์บารมิตา และเรื่องที่4ก็คือคทาสิงห์ หนุ่มแชปรับบทเป็นพระเอกรองเหมือนกันนะครับ ประกบคู่กับสาวเจสสิก้าสมปอง คนต่อไปก็คือสาวมิ้นท์บารมิตานะครับ สาวมิ้นท์มีสัญญากับทางช่อง7จนถึงปลายปีหน้านะครับผมไม่แน่ใจว่าเธอจะต่อหรือเปล่า แต่โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสาวมิ้นท์เนี่ยต่อสัญญาแน่นอนนะฮะ ตอนนี้เนี่ยสาวมิ้นท์มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่3เรื่องด้วยกันนะฮะ ก็คือ 1 เรื่องโซ่เวรี และเรื่องที่2เรื่องเงาบุญนะฮะ เป็นนางเอกรองประกบคู่กับหนุ่มแชปวรากรนะฮะ เรื่องที่3เป็นนางเอกเรื่องแรกของสาวมิ้นท์เลยนะฮะ ก็คือเรื่องปล้นลอยฟ้าครับผม คนต่อไปก็คือสาวพระพายรมิดานะฮะ สาวพระพายเนี่ยมีสัญญากับช่อง7จนถึงปลายปี 2564 ก็คือปีหน้านะฮะ ผมคิดว่าสาวพระพายน่าจะต่อสัญญาแน่นอนเพราะช่วงหลังๆมาช่อง7ดันขึ้นเป็นนางเอกหลังข่าวมาเรื่อยๆเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยสาวพระพายมีละครอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกันนะฮะก็คือเรื่องฟ้ามีตะวันนะครับประกบคู่กับหนุ่มโดนัทภัทรพลครับผม มาต่อกันที่สาวมินนี่ภัณฑิรานะฮะนางเอกสาวร้อยล้านจากภาพยนตร์เรื่องแสงกระสือนะครับ มินนี่เนี่ยหมดสัญญากับช่อง7ในปลายปี2564นะครับก็คือปลายปีหน้า โดยส่วนตัวคิดว่าเดาทางยากแน่นอนนะฮะสำหรับสาวมินนี่นะครับแต่ผมคิดว่าเธอน่าจะต่อสัญญากับทางช่อง7แน่นอนนะฮะและตอนนี้ก็แว่วๆมาว่า ช่อง7ได้วางตัวมินนี่ให้เล่นละครเรื่องใหม่เรียบร้อยแล้วครับจะเป็นเรื่องอะไรต้องรอติดตามชมกันนะฮะ มาต่อที่สาวเมเมธัญวีนะฮะสาวเมเมไม่ค่อยได้รับงานละครมากเท่าไหร่นะครับ เพราะเธอเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการเรียนก่อน และตอนนี้สัญญาของสาวเมเมกับทางช่อง7มีจนถึงปีหน้านะครับผม โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเธอน่าจะไม่ต่อสัญญากับทางช่อง7แน่นอนนะฮะ เพราะเหมือนกับว่าเธอมาหาประสบการณ์ในวงการบันเทิงเฉยๆใครที่เป็นแฟนคลับของเมเมก็ต้องรอลุ้นกันนะครับว่าเธอจะต่อสัญญากับทางช่อง7หรือเปล่าส่วนผลงานละครตอนนี้ยังไม่มีการอัปเดตออกมาใหม่ๆเลยนะฮะยังไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปครับผม ก็จบกันไปแล้วนะฮะกับพระเอกนางเอกของช่อง7ที่จะหมดสัญญาในปลายปีนี้และปีหน้านะฮะ ใครคิดว่าพระเอกนางเอกคนไหนจะต่อหรือไม่ต่อสัญญาก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผม และขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บpantip.com ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ